สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ อยู่กับผมนะครับ แล้วก็พี่อ้อยนะครับ จากร้าน Coffee Cha Cafe นะครับ พี่อ้อย Coffee Cha กับบรรยากาศวันนี้ลมแรงนะครับ ค่อนข้างลมแรงเลย
ค่ะ
วันนี้ในซอยข้างร้านพี่อ้อยมีงานบุญนะครับ อาจจะได้เสียงโทรโข่งนิดนึง เป็นงานบุญแจกข้าวนะครับ แล้วก็งานบวชด้วย
มาตู้เย็นบุกนะคะ
อากาศหนาวนะครับ
เป็นคนชอบสะอาดมากนะคะ เอะอะล้าง เอะอะล้าง มือก็เลยเป็นเขิบไปเลย
มือเหี่ยว
มือเหี่ยวมือแตก แตกแล้วผลที่ตามมาคือเวลานอนห่มผ้านี่
เป็นยังไงพี่อ้อย มันติดมาเหรอ
ไปเกาะไปเกี่ยวผ้าห่มเนี่ยโอ้ยเจ็บแพง นี่ลูกค้าชอบแน่เลยนะคะโอเลี้ยงยกล้อบุก อันนี้จำได้ว่า
นี่เป็นออเดอร์จาก
ลูกค้าสั่งมาหลายครั้งแล้ว
จัดส่งนะครับทุกคน ร้านแท้ก็จะมีเครื่องทำกาแฟนะครับ อันนี้จะเป็นแบรนด์นำเข้านะครับ
อิตาลี
อิตาลีนะครับ จากประเทศอิตาลีเลย แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องปั่นนะครับ มี อะไรนะผงขาวๆเนาะ แล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ ตรงนี้ใช่หมดเลยนะครับ
บางคนสงสัยว่า ราคาสูงจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ใช่เหรอ เพราะว่าวัสดุเขาดีมาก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 นะคะ มากมากเลย วัสดุที่เขาใช้ทำเครื่องแน่น ดีไม่เป็นสนิมนะคะ ทนทานตากแดดตากลมก็ทนทานอยู่ ถ้าใช้ในห้องแอร์ยิ่งทนนะคะ ถ้าใช้แบบพี่อ้อยก็ทนอยู่แล้วใช้ในห้องแอร์ยิ่งทนอีก
ครับ ตอนหน้าร้อนถ่ายพี่อ้อยนะครับ เครื่องนี้ร้อนมากเลยนะครับทุกคน
<laughs>
<laughs> ร้อนแบบเอามือไปแตะตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ
น้ำจากต้มร้อนร้อนเข้าไปอีกนะร้อน
ใช่ช่วงนี้เขาก็จะสบายหน่อยเนาะเครื่อง
ร้อน
เพราะว่าอากาศหนาวนะครับ เหมือนอยู่ในห้องแอร์
หน้าร้อนก็สงสารเขาอยู่นะ
ครับ แก้วนี้พี่อ้อยทำเป็นอะไรครับพี่อ้อย
อันนี้เป็นโอเลี้ยงยกล้อบุกค่ะ
อือหือ โอ้มีบุกมุกด้วย
ใช่บุกทั้งสองเลยลูกค้าชอบบุก
นึกภาพตามนะครับ โอเลี้ยงยกล้อมีบุก
ใช่
แล้วเราจะเห็นบุกไหมครับ
<laughs>
<laughs> คอยดูนะครับจะเหมือนอย่างที่เราวาดภาพตามไหม เดี๋ยวพี่อ้อยจะชงให้ดู
ลูกค้าชอบบุกชอบลุยคนละบุก
<laughs>
<laughs> ตบมุกเองด้วยตากล้องไม่ตก
เวลาจะ เอาช้อนเขี่ยหาบุกมุกนี่ ไม่เห็นนะครับ <laughs> นี่มาแล้ว ดูครับ สีไม่ต่างกันเลยนะครับกับ โอเลี้ยง บุกมุก แต่แก้วนี้ลูกค้าเป็นลูกค้าประจำใช่ไหมครับพี่อ้อย
ค่ะ
ชอบสั่งแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ถูกใจ อร่อยนะครับบุกมุกจะมีรสชาติแบบกรุบๆหอมๆหน่อยนะครับ ว่าไปแล้วกลิ่นบุกมุกนี่เหมือนบราวน์ชูการ์นะพี่อ้อย
จ้ะเพราะเป็นบุกบาว
อ๋อ
บุกบาวชูก้า
ครับ นี่นะครับดูนะครับ
น่ากิน
น่ากินไหมดูครับ แวววับแวววาวเลยนะครับ
ใครเคยกินแล้วก็ต้องกินอีก นะคะ สะเดิดความกันเลยนะคะเมื่อกี้
<laughs> เอาลงน้ำแข็ง
<laughs> ลงประตูรถลุงน้ำแข็ง พี่อ้อยจะวนตรงนี้ทำไม วนในนี้แต่ไม่วนข้างซ้าย <laughs> ไม่มีผลนะคะ <laughs> มีบุกด้วยเอาน้ำแข็งออกนิดนึงเดี๋ยวลูกค้ากินบุกยาก
นี่ครับบุกมุก
เห็นไหมคะ
บุกมุกจะไปกองอยู่ตรงไอ้หลังแก้วนะพี่อ้อย
ข้างล่าง จ้ะ
ด้านหน้าแก้วไม่เห็นนะครับ
อ๋อ
<laughs> มากองอยู่ตรงนี้หมดเลย มาแล้วโอเลี้ยงดูครับ ภาพที่เรานึกตามจะเป็นยังไง
เมื่อเทลงไปนะคะ
<laughs> ครับ ไม่เห็นบุกเลยนะครับ <laughs>
อันนี้เป็นโอเลี้ยงยกล้อ
นี่ยกล้อ วันก่อนมีลูกค้าเด็กๆพี่อ้อยมาถามนะครับว่าทำไมถึงเรียกยกล้ออะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อ มีประวัติ
ด้วยความที่เราก็มีความรู้อันน้อยนิดนะครับ <laughs> ก็เลยบอกไว้ว่าอ๋อสมัยก่อนจะมีนมจืดราดด้านบนเป็นยี่ห้อที่มีตราสัญลักษณ์จักรยานนะครับเวลาเราเทคว่ำอย่างเงี้ยก็จะเหมือนยกล้อนะครับ ไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกไหมทุกคนคอมเมนต์ช่วยผมหน่อยนะครับ
ถูกแล้วถูกแล้วค่ะที่มาของคำว่ายกล้อ
ดูด้านหน้าร้านพี่อ้อยนะครับ
ได้แล้วจ้า
จัดเต็มเหมือนเดิมครับด้านบน มีป้ายราคานะครับ ช่วงนี้พี่อ้อยอัปเดตราคานะครับ มีปรับราคาบ้างเป็นบางหมวดนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นสมุดเมนูนะครับ เมื่อวานเห็นว่าโพสต์ว่ามีสตรอเบอรี่แล้วนะครับ ลูกค้ามาเด้อ
มีแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟความอร่อยมาก
หลังจากที่ขาดตลาดไปช่วงหนึ่ง <laughs> นี่นะครับ นมหมีก็มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโชว์นะครับ ทุกคน ตัวทำจริงที่ว่าจะ แช่ไว้นะครับ นี่มีเผือกหอม ลาเต้ มัทฉะลาเต้ อะไรนะ ไอ ชาเขียวลาเต้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีชานมเบาชูก้า ชาเขียวโอริโอ อันนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะครับ อเมริกาโน่น้ำผึ้งนะครับ ชาผลไม้ น้ำแดงโซดานะครับ โอที่พี่อ้อยถ่ายจริง แล้วก็มาทำเป็น สมุดเมนูให้ทุกคนได้เปิดดูนะครับ เรียกน้ำย่อย นี่นะครับ
ทางบ้านส่งมะนาวมาให้แล้วนะคะ ดีใจมาก มะนาวต้นโปรด ใช้ทำเมนูชามะนาวค่ะน้ำผึ้งมะนาว
ครับ
น้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งมะนาวกาแฟ มาจากทางบ้าน
พี่อ้อยว่าขาดไม่ได้เลย
ใช่ว้าว
โอ้มะนาว
อันนี้มะนาวแป้นนะคะ แม่แยกมาให้ อันนี้มะนาวไรเม็ด
นี่
ต้นโปรด
ครับ
ต้นอยู่นา
มะนาวไร้เม็ดที่ทุกคนถามหานะครับ
ใช
อันนี้เป็น่ต้น สวนที่บ้านเลยนะครับ
ที่หั่นออกมาสวยๆนะคะ ว้าว ลูกเหลื่อมมงๆเลยนะคะ อันนี้มะนาวหลงนะคะ <laughs> โอ้ได้เยอะมากเลย
ถึงไหม
2 กิโล
ประมาณ2 โลครึ่งนะเท่าที่ดูด้วยสายตา
ประมาณนี้ค่ะ
น้ำเยอะๆด้วยมะนาว
แม่ส่งอะไรมาให้อีกอ๋อ บักถั่ว ถั่วปีนะคะ แล้วก็ให้แม่ส่งไอ้นี่มาให้ข้าวคั่วกับพริกป่น ข้าวคั่วคั่วเองนะคะพริกป่นก็ ปั่นเองคั่วเองคุณยายทำนะคะ คุณยายทำที่บ้าน ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่ลาบ หอมมาก หอมมาก คือถ้าเห็นสองอันนี้คือ ถ้าเห็นอันเนี้ย อยากกินลาบหมูทุกวันเลยนะคะ ถ้าอันเนี้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากเลย
<laughs> ครับ
อันนี้ก็ตำอร่อยหอมนะคะ เนื้อจะหอม แล้วก็ นี่แจ่วบองคุณยาย ตามจริงอ่ะจะมีผักดองด้วยนะคะ สมผักบานเฮ้า แต่ว่าพอดีว่าช่วงนี้ยายไม่ค่อยสบายนะคะ โรคคนแก่ เวียนหัวบ่อย ก็เลยไม่ได้ทำให้ ก็ เดี๋ยวค่อยกลับไปกินที่บ้าน เป็นแบบแพ็คแบบบ้านๆนะคะ ไม่ได้แพ็คไอ้นี่ เสียดายกินข้าวเช้าไปแล้ว ไม่งั้นอาจจะข้าวเหนียวปั่นแน่นๆมาตัว
ดูครับ นี่ อันนี้ปลาแดกบองทรงเครื่องเลยยังไงครับพี่อ้อยเรียก
ใช่ค่ะปลาร้าสับ ถ้าบ้านเราก็ปลา
ปลาร้าสับ
ถ้าเป็นแถบในเมืองน่ะก็เรียกว่าปลาร้าสับนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือ
โอ้โห
ปลาแดกบองแจ่วบอง
กลิ่นแรงกว่ากาแฟพี่อ้อยนะครับ
หอม กินกับมะม่วงนะคะ ถ้ากินกับมะม่วงเปรี้ยวๆมะขามเปรี้ยวๆนี่โอ้เดี๋ยวจะได้ไปล้างมืออยู่นะ นี่แบบอันนี้เป็นแบบดิบนะคะ เป็นแบบดิบ แบบสุกคุณยายก็ทำนะ โอ้ยเป็นตอนๆเลย
อันนี้ปลาแบบจริงๆเลยนะครับ
ป๊าดมาเด้อข้าวเหนียวมาเด้อ เอาข้าวเหนียวมาจ้ำเด้อบัดนี้เด้อ
<laughs>
โอ้โห คิดถึงมะม่วงเลยนะคะ มะม่วงเอยของเปรี้ยวเอยแม่เจ้า
กลิ่นดีนะกลิ่นหอมดีนะครับกลิ่นแรงด้วย
เปิดแรกๆจะว่าเหม็นนะคะ แต่ถ้าได้กินแล้วจะ
กลิ่น จะว่าอร่อย
หอม หอมอร่อยเลย
ใช่ครับ confirm
ใช่ โอ้ย หิวข้าวอีกรอบแล้วนะคะตอนนี้ แต่มันแน่นมากแล้วท้อง เพิ่งกินอิ่มไปหยกๆนะคะ ของก็มาส่งเลย ก็เลยมาแกะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ทางบ้านส่งมะนาวมาให้ แล้วก็ส่งของกินมาให้นิดๆหน่อยๆ อ่ะ คนดูเอาไปตำกิน อันนี้หอมมาก ตำแล้วกินกับข้าวเหนียว หมูทอด กิน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ หมูปิ้ง หมูปิ้งแล้วก็
เออใช่ใช่กินกับหมูปิ้งเข้ากันครับ
เนาะ ปั้นข้าวแน่นๆน่ะจิ้มอ่ะ
ครับ
แล้วหมูปิ้งตามอ่ะ
อืม
พรุ่งนี้นะคะ
<laughs> ครับ
พรุ่งนี้พี่อ้อยจะมาจิ้มให้ดู แบบจุกๆ เดี๋ยวไปเก็บก่อน
ต่อกันเลยนะครับพี่อ้อยเก็บของเรียบร้อยแล้วของฝากจากทางบ้านนะครับทุกคน วันนี้พี่อ้อยเอามาเปิดกล่องให้ดูว่าวัตถุดิบอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือพี่อ้อยใช้วัตถุดิบจากทางบ้านนะครับมะนาวอย่างนี้นะครับปลูกเองจากสวนเลยนะครับ
เหมาต้นนาแล้วนะคะ
เป็นต้นประจำตั้งแต่พี่อ้อยเริ่มเปิดร้านได้เนาะก็จะใช้ต้นนี้ตลอดเลยนะครับมะนาว
เป็นต้นประจำ
ต้นมันหมัน <laughs> ถ้าภาษาอีสานเรียกหมานนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็
ใส่กับ
ต้นอะไรอะพี่อ้อย
ต้นเฮง
ต้นเฮงเฮง
ต้นเฮง
วันนี้จะว่าบรรยากาศดีก็ใช่นะครับแต่ว่าลมแรงก็ไม่เชิงนะ
ลมแรงมาก
<laughs> แต่ลมแรงจัดเลยวันนี้ต้องดูแลเรื่องฝุ่นตลอดนะครับ บรรยากาศหน้าซักผ้าปั่นผ้านะครับลมดีแป๊บเดียวผ้าแห้งนะแบบนี้
ลม โอ้ ต้องหนีบดีๆนะคะ
ต้องหนีบดีๆด้วยเราจะไปตามผ้า <laughs> จากผ้าจะกลายเป็นว่าวลอยขึ้นฟ้า <laughs> ถ้าแขวนผ้าไม่ดี
เดี๋ยวบอก เอาตากผ้าไว้นี่ผ้าคอยหายผู้ใดมันหลัก
<laughs>
แม่อีกครึ่งชั่วโมง อัน อื้ม
นึกว่าเครื่องมันเป็นหยัง ว่าเป็นหยังดอกคนนั้น
ผู้รับงานลืมผู้รับงาน
เอาโอเคโอเคบ่เป็นหยัง
ขายของแล้วก็ลืมไปเลย
บ่เป็นหยังแหละ
จ้า ลมแห้งอยู่แม่ตากแห้งง่ายอยู่
โอ้ยลมแห้ง ไปอันเก็บผักว่าหั่น ไปเก็บผักแหม่
ค่ะ
กูฟังเรียนคุมหัวหั่นแหละหัว ออกหนีจากหัว
จ้า
วันนี้แม่ไม่กินน้ำปั่นนะครับแม่วันนี้
ก็กินอยู่ ไปกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
น้ำปั่นเป็นอาหารเสริม
ดูลมแรงมากนะครับ บรรยากาศโดยรอบร้านพี่อ้อย ทีมานะครับ อยู่ชั้นบอดี้นะครับ อันนี้พี่อ้อยกั้นเราทุกคนดู เขามีผ้ามาปกอย่างนี้ด้วยนะครับ <laughs>
กันฝุ่นนะคะ
ครับ
มีหลายคนถามว่าดูแลเรื่องฝุ่นยังไงก็ตัด ใส่
อย่างนี้เลย
ใช่ ให้ลูกค้าได้เห็นร้านด้วยกันฝุ่นได้ด้วย
ถ้าเกิดว่าช่วงพี่อ้อยไปกินข้าวอย่างนี้ ถ้าใช้เวลานาน พี่อ้อยจะใช้ผ้ามาคลุมไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยมาคลุมทั้งหมดเลย กันฝุ่นกันอะไรไว้
ช่วงที่แบบว่า ลูกค้าห่างหน่อยนะคะเราก็
ครับ
เอาผ้า มาคลุมปิด
วันนี้พี่อ้อยมา ออเดอร์จัดส่งนะครับ
ใช่
เดี๋ยวก็จะว่าหมานไปว่าอะไรล่ะ
เฮงๆนะคะ
<laughs>
หมันก็คือเฮงๆ อันนี้ชาเขียวกาแฟ
นี่มีคอมเมนต์สอบถามพี่อ้อยมาว่าพี่อ้อยไม่เห็นใช้เครื่อง กาน้ำร้อนเลยนะครับ
อ๋อ กาน้ำร้อนคือ
<laughs> กาที่ใช้กาที่พี่อ้อยใช้ต้มชาตอนนั้นนะที่เป็นสีๆนะพี่อ้อย
กาพักชา
ใช่ครับกาพักชา
เปลี่ยนไปทำก็ยังมีอยู่ ก็เปลี่ยนไปใช้เรื่อยๆคือถ้าคนเคยดูพี่อ้อยมา
ตามสถานการณ์ด้วยนะครับ
นานๆจะรู้ว่า
<laughs>
จะเป็นคนไม่ค่อยคงที่คงวาสักเท่าไหร่ คือมีอะไรเปลี่ยนใช้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวก็วนกลับมาใช้อย่างนี้นะคะจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย
ครับ ครับ ตามสถานการณ์นะครับ
ๆเดี๋ยวพี่อ้อยก็วนกลับมา
ตามออเดอร์ ครับ
เดี๋ยวพี่อ้อยก็วนกลับมา เป็นการเขาเรียกว่าอะไร แก้เบื่อให้ตัวเองนะคะ
ครับ
หาอะไรแบบ ให้ใช้ให้ทำให้แปลก เราก็จะสนุกกับการขายของ
วันนี้อาจจะมีเสียงลมเข้า ที่ทุกคนได้ยินอยู่เรื่อยๆนะครับบรรยากาศเหมือนอยู่ริมทะเลเลยนะ
แต่ว่าวันนี้ไม่สนุกเลยทุกคน วันนี้ไม่สนุกเลยคือลมแรงมาก
<chuckles> พี่อ้อยทำงานยากเลยนะครับวันนี้
แล้วลมเข้าข้างหน้าด้วยนะปกติเข้าฝั่งนี้ก็จะแบบ ช่วยได้ ช้อนช้อนชา อันนี้เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ แต่ว่าดีหน่อยที่มีผ้าสีดำกันแดดตัวนี้นะคะก็กันลมอยู่บ้างนิดหน่อย ก็ได้อยู่
สีสวยมากเลย
จ้า
สีดูน่ากินไหมครับทุกคนลองถามใจเธอดูนะครับ <chuckles>
ที่สุดนะคะ
ผมไม่ได้มาแต่ไหนคำว่าลองถามใจเธอดู ในซิทคอมเรื่องเป็นต่อ
เสร็จแล้ว อันนี้ลูกค้าก็จะเป็น เหมือนเดิมนะคะลูกค้า คลั่งไคล้ในซอสร้านเรามาก
ซอส ข้างๆ พี่อ้อย
จ้ะ
ในแฟนเพจพี่อ้อยนี่คนติดตามหมื่นแล้วนะพี่อ้อยพี่อ้อยรู้ตัวไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
คุณโปคุณโปคุณโป ถ้าพี่อ้อยไลฟ์สดคุยกับทุกคนทุกคนจะคุยกับพี่อ้อยไหม
<chuckles> พี่อ้อยมี TikTok ด้วยนะครับทุกคน ชื่อเดียวกันเลยครับวิชาคาเฟ่นะครับ อันนี้คือเมนูอะไรครับพี่อ้อย
ชาเขียวกาแฟเพิ่มซอสคาราเมลซอสช็อกโกแลตค่ะ แสดงว่าลูกค้าต้องอร่อยอ่ะเพราะว่าเมนูนี้ลูกค้าสั่งซ้ำ
ครับ
คือชาเขียวกาแฟก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ
เดี๋ยวผมจะลองทานแบบแก้วนี้ดู
ใช่
เป็นรสชาติยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวทุกคนได้ดูนะครับ ว่าเป็นรสชาติยังไง เพราะว่าเห็นบ่อยแล้วออเดอร์นี้
ใช่ใช่ ปั่นเอยเย็นเอยนะคะ
ใช่ครับ
แสดงว่า
มีทั้งปั่นทั้งเย็นอยู่ให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับเมนูนี้
ถูก เนี่ย
เป็นกาแฟบวก กับ อะไรนะพี่อ้อย
ชาเขียวกาแฟค่ะ
ชาเขียวกาแฟ
ลูกค้าต้องชอบเนาะเพราะว่าแบบ ต้องกินหอมคาราเมลหอมชาเขียวหอมกาแฟหอม โอ้หอมคูณ3คูณ4เลยนะคะเนี่ย
ครับ ไม่รู้จะแยกยังไงแล้วนะครับ
<laughs> ไม่รู้จะแยกยังไงแล้ว
<chuckles> หลายอัน <chuckles> ขอให้ลูกค้าอร่อยกับการดื่มนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้วออเดอร์นี้พี่อ้อยจะส่งเป็นของพี่ฟู้ดแพนด้านะครับ
ซอสช็อกโกแลต
ครับ
สุด สุดฟิน
อากาศหนาวๆแบบนี้ผมว่า ของร้อนๆคงขายดีเนาะพี่อ้อย
ค่ะ ของสด
ใช่ครับ หลังจากปีใหม่มาก็เป็นสัปดาห์แถวๆกลางเดือนมกราแล้วนะครับ
ใช่ กลางเดือน
แป๊บๆก็จะถึงเดือนแห่งความรักแล้วตัวนี้กุมภา ใครไม่มีคู่รีบหาคู่นะครับ <chuckles>
ความรักไม่จำเป็นต้องมีคู่ก็ได้เป็นพ่อเป็นแม่
ครับ
เป็นคุณตาคุณยาย
ใช่ อืม
ญาติพี่น้องที่บ้านก็ได้นะ
ครับ ถ้าหนุ่มสาวล่ะ หนุ่มสาวนี่ต้องหาคู่นะครับ <laughs> เอะอาจจะให้หาคู่อย่างเดียว
แต่อาจจะไม่หา
ลมแรงแบบนี้มีผลต่อการทำงานพี่อ้อยไหมครับ
มีไหมมีค่ะ แก้วล้มเอยอะไรเอ่ย
ต้อง ระมัดระวังขึ้นใช่ไหมครับเวลาทำ
ใช่ค่ะแล้วก็เทของยากด้วย
อืม
เทของยากมากเลยนะคะ
ครับ โอ้โฮเมนูสีแดงฉ่ำเลยนะครับ <chuckles>
เมนูฮาโลวีนหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles>
พี่อ้อยทำ
โอ้โฮ
พี่อ้อยทำเมนูผิดวันหรือเปล่าเนี่ย
น่ากินมากเลย
ตามจริงมันต้องเป็นฮาโลวีนนะคะ
อันนี้ชื่อเมนูอะไรอะพี่อ้อย
นมสดสตรอเบอรี่ค่ะ
อืมกลิ่นหอมมากเลยนะครับสตรอเบอร์รี่ อันนี้เรียกแยมไหมแยมหรือคนละแบบพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
เรียกซอสเนาะ
ซอส
ซอสสตรอเบอร์รี่
ไซรัปซอส
เมนูอะไรนะพี่อ้อย
นมสดสตรอเบอรี
<chuckles> จำชื่อไม่ได้
่ นมสดสตรอเบอรี่ปั่น
ครับ โอ้โฮเสร็จเลยแก้วนี้เท่าไรครับพี่อ้อย
50จ้า
ราคาคุ้มๆเลยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมร้านพี่คอฟฟี่ชาคาเฟ่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะ